ครับร้าน HUDCHEW Airsoft กันครับ ส่งงานปืนยาวไฟฟ้าให้ลูกค้านะครับ ตัวนี้เป็น M สี่ RIS นะครับ M สี่ RIS M สี่ RIS นั่นเองนะครับ ก็เป็นปืนยาวแบบประกอบนะครับ ก็คือประกอบขึ้นมาเองขึ้นงานจาก อี แอนด์ ซี ครับรางหน้า body เอามาประกอบกันนะครับ ก็เป็นงานที่ปืนล้มนะครับ บางคนเขาซื้อปืนมาเอา body รางหน้าก็แยกขายพันท้ายก็แยกขาย แกนพันท้ายก็แยกขายกิ๊บมือก็แยกขายประมาณนี้นะครับ เขาซื้อมาเพื่อเอา body เอารางหน้าประมาณนี้ ที่เหลือก็ล้ม เขาเรียกว่าเป็นปืนล้มเอามาประกอบเป็นปืนอีกทีนึงนะครับ ตัวนี้ของคุณจักรพงศ์นะครับ คุณจักรพงศ์สั่งประกอบปืนยาว M สี่ มานะครับ ที่แรกจะเอาแบบ M เอ็ม เค สิบแปด แต่ เอ็ม เค สิบแปด เนี่ยมันจะเป็น two-tone นะครับ เป็น two-tone ลูกค้าอยากได้แบบดำล้วนนะครับ ก็ตัวนี้ร้านทำอะไรไปให้บ้างนะครับ ก็มีหลักๆเลยก็คือเซตภายในใหม่ก็คือเรียงชิมให้ลูกค้าลื่นๆ เฟสนะครับ เปลี่ยนจากปลั๊กทามิยาที่จ่ายไฟไม่ดีเป็นปลั๊กดีนนะครับ ใส่หัวดีนไปแล้วนะครับ กระแสลื่นไหลแน่นอนนะครับ สิ่งที่แต่งก็คือที่ลูกค้าซื้อเพิ่มจากทางร้านก็จะมี dot M point ลูกค้าชอบแบบ Holo M point นะครับ เป็น dot จุดเขียวจุดแดงปรับได้ห้าระดับนะครับ แล้วก็จะมีตัวของนี่นะครับ เก็บเสียง เก็บเสียง อันนี้ร้านแถมนะครับ เก็บเสียงร้านแถมให้ สิ่งที่ลูกค้าซื้อก็ก็จะมีแค่สองอย่างนะ ของแต่งก็จะมีกิฟนะครับ มีกิฟมืออ่าไม่ใช่ กิฟหน้านะครับ กับ dot แค่นั้นเองนะครับ ที่ลูกค้าซื้อที่เหลือร้านแถมให้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวของเก็บเสียงขนาดความยาวห้านิ้ว ตัดด้วยตัวของตูดตูดเก็บเสียงแดงนะครับ เพื่อเพิ่มเพิ่ม texture หรือว่าเพิ่มความโดดเด่นให้กับตัวปืนนะครับ สิ่งที่ร้านแถมให้อีกอย่างหนึ่งก็คือตัวนี้นะครับ พี คิว นะครับ พี คิว สิบห้า นะครับ ร้านแถมให้ฟรีนะครับ ไฟฉายนะครับ ปรับเข้าปรับออกได้แบบชาร์จแบตร้านก็แถมให้ฟรีครับอพอมีไฟฉายแล้วก็จะต้องมีตัวเก็บตัวจับไฟฉายร้านก็แถมให้ลูกค้าฟรีนะครับ โอ้โห แบบว่าคือเราก็พยายามดูแลลูกค้าเราให้ดีครับ เพราะว่าเราก็อยากแต่งปืนให้ลูกค้าแบบหล่อๆก่อนออกจากร้านร้านก็แถมให้ คือผมได้กำไรถามว่าผมได้ไหมผมก็ได้ แต่ผมได้น้อยเพราะว่าผมก็จะต้องเอาเกียรติมาซื้อของแถมให้ลูกค้าประมาณเนี้ยเราได้มากได้น้อยขอแค่ขายได้ก็พอนะครับ ขอแค่ขายได้ก็พอ อันนี้เป็นปืนยาวแบบ M สี่ RIS นะครับ ข้างหลังนี่เป็นเกราะ เป็นเสื้อเกราะครับ ไม่ได้แถมนะเสื้อเกราะ <laughs> เสื้อเกราะไม่ได้แถมนะครับ ก็เดี๋ยวเอามาจัดร้านนะครับ เอามาจัดร้านนะครับ จะเล่นได้ก็จะต้องมีนี่มีกระสุนนะครับ ศูนย์จุดสองศูนย์ นะ นี่ M สี่ RIS ของลูกค้านะครับ และตัวและที่สำคัญนี่ทุเรียนครับ ขอบคุณเสี่ยเอกพลมากนะครับ เอกพลคนที่ดีนะครับ ที่ส่งทุเรียนมาให้ชิมนะครับ โอ้โหผมส่งเขาซื้อแบงก์กันนะครับ แบงก์กันจากผมไป แล้วก็พอดีว่าเขาเป็นเจ้าของสวนทุเรียนนะครับ พอเขาได้ปืน ปืนไปเนี่ยเขาบอกว่าโอ้ดีมากเลยขอบคุณมากเขาก็เลยส่งทุเรียนมาให้ชิมนะครับ อันนี้ก็คือเป็นไมตรีจิตที่ดีต่อกันนะครับ เพราะว่าเราก็เอาของดีให้เขาเขาก็เอาของดีให้เรา ก็ขอบคุณเสี่ยเอกพลมากนะครับ ผมที่เอ็นดูร้านเราส่งทุเรียนมาให้ชิมนะครับ ก็เดี๋ยวขึ้นเฟซคุณเอกพลให้นี่นะครับเฟซของเขาถ้าใครสนใจอยากจะได้ทุเรียนอร่อยอร่อยนะครับ เอาไปขายหรือเอาไปอะไรก็ติดต่อสวนเขาได้เลยนะครับ ผมอันนี้ก็เสียงติดติดเป็นเสียงที่ ลูกค้าทักไลน์มาอ้าวโอเค วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ผมกับเจ้าตัว M4 RIS นะครับปืนยาวไฟฟ้านั่นเองนะครับ ผมนี่ลายบอดี้ม้านะครับ ผมโหแต่งหล่อๆแบบนี้เลย วันนี้ผมช่างนันแอร์ซอฟกันขอตัวลาไปก่อนขอบคุณมากนะครับ